ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะอีกครั้งหนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณอาภรณ์และคุณอิทธิวุฒิคุณแพนคุณบอยค่ะ
Dancing in the dark with you between my arms, and barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I be through on my brain, but you, darling, you look perfect tonight.
ขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะการที่เพื่อนๆมาร่วมกันโปรยดอกไม้ก็เป็นการมอบสิ่งที่ดีๆที่มันเป็นความสุขจากความ